ประชาชนบางกลุ่มก็อาจจะไม่เข้าใจวัตถุประสงค์นั่นหมายถึงว่าก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาขยะให้กับชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นพูดคุยหารือมาให้ความรู้กับประชาชน ในคนต่างๆเนี่ยผมว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพยายามที่จะช่วยทำให้โครงการและหลังจากนั้นปัญหาระหว่างการ เขาเรียกว่าดำเนินการ การเอา ขยะมาใช้ประโยชน์เนี่ยเป็นเมืองเจริญเติบโตมากขึ้นเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจกับชุมชนเราสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้สิ่งที่ก็จะดีขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นคือโครงการถ้า ทุกคนมาแลกเปลี่ยนดีนะแบบ ลองแลกเปลี่ยนกับเขาดูเขาอาจจะว่าเอ้ยเขา เป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ยแหละที่จะต้องให้ทางเราเองภาคทางเทศบาลเองทางเอกชนเอง
ก่อนที่จะมีโครงการเนี่ยทำอะไรเป็นยังไง
นะครับ
ไปอยู่ที่นู่นมาแล้ว
ก็เพิ่งลงมาวันที่ 14 15 เรียนรู้จากป่าก็คือป่ามันสามารถให้อาหารได้ทุกอย่าง
ครับ
ทุกตามฤดูกาลใช่ไหมปี 49 ตอนแรกมีน้ำบ่อเดียวใช่ไหมครับแล้วใช้วันละ2แนวทางตามเครือข่ายกสิกรรม
ครับ
ก็คือเราจะเน้นเรื่อง คลองไส้ไก่พวกนี้มีผลมากครับท่านถึงไม่อยู่น้ำแต่มันสามารถชาร์จน้ำและกระจายน้ำได้
ใช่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 
ลูกเต็มเลย เนี่ยพวกนี้ออกลูกหมดเลย ครับ ใช่ของสมาชิกครับ
ก็รอบๆเราก็ชวนเราเป็นสมาชิกกับเราไหม
ก็เป็นหมดนะครับ
เป็นแล้วนะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นหมดแล้ว แล้วโซนนี้นี่มวยต้นไม้นะครับ
เออ
เนี่ยเพราะอย่างนี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะไหมครับเห็นไหม
ใช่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 
ประโยชน์ได้เยอะข้างล่างก็มีผักหวานด้วยนู่น
เออ
บอกแบบนี้ ถ้าคุณอยากได้คุณทำแล้วผมจะพาไปขอผมบอก
ใช่ใช่ใช่
ต่างพันต่างได้ใช่ไหมครับ แต่หลักวิชาการต้นไม้ชิดกัน ตรงนี้ก็จะเป็นถังรับน้ำจากตัวใหญ่เพื่อที่กระจายใส่นี้
บ่อต่อไปก็น่าดู
ถึงนู่นเลย
เรสจะไปดูด้วยไหมบ่อต่อไป
สำนักการทรัพยากรให้
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยทาง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับ เราก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว เราก็จะเข้ามาดูในพื้นที่ต่างๆที่สามารถจะผลักดันและเป็นตัวอย่างให้กับ ชุมชนในพื้นที่อื่นๆต่อไปครับ เราก็ยินดีเข้าไปสำรวจนะครับ ตอนนี้เราก็มีทำแผนที่ภัยแล้งในแต่ละพื้นที่ไว้นะครับ ว่าแต่ละพื้นที่มีความต้องการน้ำอย่างไรนะครับ หรือต้องการ ไม้ที่เขาจะมาสนับสนุนปลูกในพื้นที่อย่างไร เราก็จะทำแผนที่ขึ้นมา ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่ท้องถิ่นนะครับ และตัวเกษตรกรเองว่า มีความตั้งใจที่จะเดินหน้าไปด้วยกันกับเราหรือเปล่า ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยยินดีสนับสนุนทางจังหวัดและเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่อยากจะพัฒนาในพื้นที่ของตัวเอง และมีความตั้งใจนะครับ ก็ติดต่อทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดได้ครับ ที่จะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาไปด้วยกันครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นรูปแบบของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ สิ่งที่ได้คืนมาคือต้นไม้ ความชุ่มชื้น นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคืนมานะครับ ได้ทั้งเห็ด หน่อไม้ ผักหวานนะครับ อาหารการกิน นะครับ ปลูกผักนะครับ ปลูกผักเป็นรายได้แบบรายวัน รายได้แบบรายสัปดาห์ รายเดือนนะก็มีแล้วก็รายปีก็คือผลไม้ต่างๆ ที่ออกตามฤดูกาล นะครับ เกษตรกรสามารถมีความยั่งยืนนะมีรายได้ตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนน้ำบาดาลเป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นปัจจัยการผลิตนะครับ ที่มาสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ย สามารถผลิตได้ในฤดูแล้งนะครับ เมื่อก่อนเราผลิตไม่ได้